น่ะเห็นบ่มันเอาปากกลางสิมันคน
ภูมินเศร้าเศร้านี่ดูขันบ่กินเอาขวดมาให้แม่เร็ว มาเร็วๆไอ้ไอ้ไอ้ไปแล้วไอ้
เอาออก
เอาขวดมาหนูขวดมานี่เอาขวดนมใหม่นะเออ
ตกไปลูกเอ้ยนักเขียนจะดื้อ
เออพามันเต้นพามันเต้น
รักแอนเรา
เต็ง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 
รักแอนเรา อินบัต
เรียนให้ท่านนะตกนะ
โอปเนชาโอปเนชาเอาปีศาจเอาปีศาจ
วันนั้นกูก็หูเรื่องมาได้มันก็ดี
<laughs> สาระกว้างนะ
กูนั่งก็ เลยจนหัว เอาแล้วโอ้
ปาโต
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปถ้ามึงเห็นเสียงที่หน้าบ้านเรา
โทรศัพท์ละสิแตก
มันเอาลงมานั่งเห็น
เสียงดัง
พอแล้วลูกพอแล้วมันหาวแล้วมันสิหาบาดเนี่ย
กินขนมปังไปบักลาย
กิน เรื่อง
อย่าหาวอย่าหาวมันสิหัก บอกจังใดจังบ่ฟังกัน
คือดื้อแถววะ
ตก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 
โอ้ยตกตกตก
อีจำพูนบ่หัวเอาน้องเด้อ มันนั่งถือบนดีเลย
มันนั้นให้สิแคบมันนี่กว้างสุด มาไปไปไปเรียนพูดไปลูกไป หนูนั่งเอาข้างล่างด้วยลูก
นั่งเอา
กลางใส่กล้องเต็มที่
เอาปานนั้นแหละ
ให้แม่หนูมาเปิดเบิ่งย้อนหลังเด้อ
นี่คือเขาจะว่าโห
เดี๋ยวไปเลยลูกถอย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 
ไทยมาอีก
ทุกคนถอยมานายคินก็ถอยมาลูก
ขายพร้อม เอาของมาขาย
ตรงเต็ง
เดี๋ยวเถอะว่า
เฮ็ดบ้า
นายคิดจะแลอะไรลูกมันจะอ้วก
บ้านเฮาแต่ร้านค้าก็บ่แห้งแล้วล่ะค่ะอุ้ยบ่มีคนสิซื้อกินแล้วล่ะซุมื้อ ร้านค้ามันหลายแห้ง
เอาเห็นปั๊บ
บัดนี้เอิ้น
โอ้ยเก่งเหรอเนาะวิ่งมันเก่ง
อีตาว่า เดี๋ยวจะขายส้มตำด้วยแม่พะนะข้อยก็เลยบ่ว่า ไอ้แดง
โอ้ยพอเบิ่งน้องพอกระยันน้องจุกน้องสู
เทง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 
เทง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 
เทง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 จ๊ะเทงเทงเทง
ภูมินเต้นแล้ว
เฮ้ยจังสี่นะ
โอ้ยตกตกตก เอาให้ทันเด้อเอาให้ทันเด้อ
บัดนี้ว่านักพื้นแล้วสิเครียดอีกเรื่องบัดนี้ว่าคนอื่นเฮ็ดเจ้าของ
แล้วก็บ่บอกเขาได้บัดนี้
มันธรรมดาเลยภูมิน อย่าดื้อ อย่าเฮ็ดใส่แม่มันสิถึกตบปากขนาด
อันนาคินดื้อนาคินดื้อ
ตีท่านโทษเพียงสิตีบ่ท่านเอาของซ้ำนี่ ผู้ย่านว่าถนอนนี่แหละ
เต้นแล้วเต้นแล้ว เต้นแล้วเต้นเต้นมาสั้น
ถนอนแล่นจับเสือนี่ชมพู่จะพามันเต้นขึ้นเต้นลงชมพู่อ่ะนะคิดมันสิออกขึ้นเหมือนสิได้ขนม
กับข้าวมาแล้ว อยากเบิ่งครับ อารมณ์ดีเพิ่นก็เต้นอยู่จ้า อารมณ์บ่ดีเพิ่นก็บ่เต้น
อย่าเล่นลูกเอ้ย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 
กับข้าวมาแล้ว
นาคินถอยลูก
มีก้อยไข่มดแดงน้ำ ว้าวว้าวว้าว มาเร็วมาเร็วมากินข้าวแล้วลูกเร็ว มีข้าวย่างข้าวไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
เอาหยังมาพี่เอาหยังมาพี่ญี่ปุ่นน้องมันสิดื้อ
จ้า
จะไปจะไปจะไป มันจะมันคนดูตูดหน่อยสิ ทำมันไม่อืดเลยอ่ะ
มาเร็วลุงหมื่นเร็ว
ตอนก็ได้
กับข้าวมาแล้ว กินข้าวกันเด้อจ้า
ก็เกี่ยวเข็มขัด